คนกรุงเทพมหานครอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง อันนี้ชัดเจนครับ ผมว่าอันนี้ชัดเจน เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยมันเหมือนกับทุกคนสู้กันในเกม แต่พอผลการเลือกตั้งจบเนี่ยแสดงความยินดีซึ่งกันและกัน ยังมีอีกหลายบทเรียน ยังมีอีกหลายโจทย์ที่คุณชัชชาติต้องทำให้ได้ แต่ก็ถือว่าโดยรวมเนี่ยมันเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างสร้างสรรค์ ผมอยากจะสรุปว่ามันคือจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่
The Secret Sauce. Executive Espresso.
ชัชชาติผู้ว่ากทมคนที่ 17 ชนะล้านเสียง ชนะแบบแลนสไลด์ ทุบสถิติสร้างประวัติศาสตร์ได้คะแนนมากที่สุดตั้งแต่มีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมมา วันนี้ก็อยากจะชวนคุยต่อนะครับ เรื่องของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนใหม่ครับ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับคุณชัชชาติ สิทธิพันธุ์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแบบไม่เป็นทางการไปก่อน เพราะว่าวันที่ผมอัดนี้เป็นวันที่ทางกกต.ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ว่าการนับคะแนนนั้นสิ้นสุดไปแล้ว 100% ผมเองก็มีโอกาสนะครับเป็นสื่อมวลชนได้มีการทำแคมเปญในการดีเบตทำแคมเปญเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากทมรวมทั้งการนับคะแนนก่อนอื่นในฐานะตัวแทนทีมงาน The Standard นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วก็จะน้อมรับคำติคำชมนั้นไปใช้ต่อไปก็ถือเป็นประสบการณ์ที่สนุกนะฮะ แล้วก็เหนื่อยมากๆของพวกเราเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้อยากจะชวนคุย 2 เรื่องหลักๆนะครับ ที่น่าจะเกี่ยวกับคุณผู้ฟัง The Secret Sauce นะครับ เพราะผมเชื่อว่าผลการเลือกตั้งในครั้งนี้ มีนัยยะครับ มีนัยยะ ผมเลยตั้งชื่อว่ามันสะท้อนอะไร หรือมันบอกอะไร จะลองไปดูวิเคราะห์กันในเชิงตัวเลขคณิตศาสตร์ทางการเมืองนิดนึง ทั้งในแง่ของคะแนนผลการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ รวมทั้งก็จะดูในคะแนนของสก.ด้วยก็คือสภากรุงเทพมหานครว่ามันมีนัยยะอะไร โดยผมก็จะรวบรวมจากนักวิเคราะห์แล้วก็ตัวผมเองด้วยนะครับ part ที่2ครับผมอยากจะพูดว่าคุณชัชชาติแม้ว่ากำลังเพิ่งเริ่มต้นทำหน้าที่ใหม่ มีความท้าทายอีกมากมาย และสื่ออย่างพวกเราก็คงจะต้องตรวจสอบอีกมากมายนะครับ แต่อย่างน้อยครับ ผมเชื่อว่าถ้าเราวัดกันตรงๆที่ผลลัพธ์ในการหาเสียงตั้งแต่เริ่มต้นแคมเปญนี้มาเนี่ย มันมีปรากฏการณ์หลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ใช่แค่ตัวคุณชัชชาติอย่างเดียวนะครับ แต่ปรากฏการณ์ภาพรวมทั้งหมดของการหาเสียงของการที่เมื่อมีผู้ชนะแล้วมีการแสดงความยินดีเกิดขึ้น การที่เราไม่ได้ใช้การเมืองแห่งความเกลียดชังนำแต่เป็นการเมืองแห่งความสร้างสรรค์ ผมเชื่อว่าทุกคนสัมผัสได้ครับบรรยากาศโดยรวมที่เราไม่ค่อยเห็นมานานเนาะปกติเราจะแบ่งขั้วทางการเมืองชัดเจนแล้วก็ใช้การเมืองแห่งความเกลียดชังครั้งนี้ก็มีอยู่บ้างนะครับไม่ได้บอกไม่มีนะครับแต่ก็ถือว่าโดยรวมเนี่ยมันเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างสร้างสรรค์ผมเชื่อว่ามันมี Impact บางสิ่งบางอย่างที่เราน่าเรียนรู้และผมเชื่อว่าทำให้หลายคนเนี่ย ถ้าจะสรุปเป็นประโยคเดียวในแง่ของภาพรวมทั้งหมดเนี่ยผมอยากจะสรุปว่ามันคือจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ คนกรุงเทพอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงบางคนใช้คำว่ามันคือรุ่งอรุณแห่งความเปลี่ยนแปลงก็เป็นไปได้นะครับ ก็เลยเดี๋ยวค่อยๆเล่าสู่กันฟังนะครับทุกท่านคิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับไปที่ part แรกก่อนครับก็อยากจะชวนคุยถึงผลคะแนนก่อนว่ามันน่าสนใจอย่างไรเอาตัวผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่เห็นชัดๆนะครับ ผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการนะครับล่าสุดก็คือ นับไปแล้ว 100% นะฮะ คุณชัชชาติ สิทธิพันธุ์ครับเบอร์ 8 ก็ได้รับคะแนนเสียงเลือกตั้งสูงสุดนะครับที่ 1,386,215 คะแนน แล้วก็รองลงมาครับก็คือพี่เอนะครับคุณสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะครับประชาธิปัตย์ 254,647 คะแนนแล้วก็หลังจากนั้นลดหลั่นกันไปครับคุณวิโรจน์นะครับก้าวไกล 253,851 คะแนนอันนี้บี้กับพี่เอสุชัชวีมากนะครับ อันดับที่4ครับคือหมายเลข3ครับคุณสกลทีนะครับภัททิยกุลสังกัดอิสระครับ 234,455 คะแนนแล้วก็ลำดับถัดมาครับก็คือพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองครับผู้ว่าราชการคนเดิมนะฮะสังกัดอิสระ 214,692 คะแนนถ้านับเป็นสัดส่วนคะแนนเราจะเห็นได้ว่าคุณชัชชาติได้มากกว่า 50% นะครับก็คือประมาณ 51 52 53% ก็แล้วแต่คนไปบวกเลขเพราะว่าคะแนนเนี่ยเดี๋ยวต้องดูกันต่อไปมีผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ยนะฮะตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60.73% คือโดยรวมประชากรเนี่ยที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับอยู่ที่ 4,402,948 คะแนนแต่มาใช้สิทธิ์จริงๆเนี่ยนะครับประมาณ 2,673,696 คะแนนก็คิดเป็น สัดส่วนเนี่ยประมาณ 60.73% นะครับบัตรดีคือ 95.80% บัตรเสียก็ประมาณ 1.50% คนที่ไม่ประสงค์จะลงคะแนนก็คิดเป็นร้อยละ 2.7% นะครับสิ่งที่น่าสนใจอย่างที่ผมบอกครับว่าเอาคะแนนทุกคนมารวมกันทั้งหมดนะฮะไล่เรียงกันไปเลยประมาณอีก29ท่านเนี่ยนะฮะ รวมกันครับก็ยังได้ไม่เท่าคุณชัชชาติ เขาก็เลยบอกว่านี่คือชนะแบบถล่มทลายหรือที่ภาษาทางการเมืองใช้คำว่าแลนสไลด์ก็คือแผ่นดินมันถล่มอ่ะจะว่าอย่างนั้นก็เป็นไปได้นะครับนี่คือสิ่งที่น่าสนใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นอันนี้ผมว่าเราวิเคราะห์ได้ว่านัยยะที่บอกว่าทำไมจึงคะแนนออกมาเป็นอย่างนี้อันนี้ก็น่าสนใจในขณะเดียวกันครับยังมีอีกตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าถ้าเราไปดูตัวเลขเก่าๆนะครับตั้งแต่การเลือกตั้งกทม.ปี 2518 เลยนะจนมาถึงในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับต้องบอกว่าคุณชัชชาติ สิทธิพันธุ์เนี่ยทุบสถิติได้คะแนนสูงที่สุด เป็นประวัติการในการเลือกตั้งผู้ว่ากทม.ตั้งแต่เคยมีมาเลยในประเทศไทย คะแนนก็คือ 1,386,215 ครับเยอะที่สุดเลยนะครับ รองลงมาเนี่ยก็คือหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรในปี 2556 ตอนนั้นเขาได้มาประมาณ 1,256,349 นะครับ แล้วก็คุณสมัครสุนทรเวชในปี 2543 ครับตอนนั้นได้ 1,016,096 คะแนนนะครับนอกนั้นก็จะลดหลั่นกันไปครับคุณอภิรักษ์โกษโยธิน2สมัยซ้อนนะครับได้หลักประมาณ 910,000 กับ 990,000 นะครับคุณสุขุมพันธ์เองแม้ว่าจะได้2ปีซ้อนเนี่ยคะแนนก็ยังไม่แตะไปถึง 1,386,000 อย่างที่ผมกล่าวเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นการสร้างสถิติใหม่นะครับในหลายประเด็นที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับพอดูคะแนนทั้งหมดนี้ลองไปดูคะแนนสก.บ้างครับสก.ก็จะบอกนัยยะอะไรหลายอย่างที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับทั้งหมด50 เขตนะครับสรุปออกมาได้ก็คือพรรคเพื่อไทยครับได้สก.ทั้งสิ้น20 เขต พรรคก้าวไกลครับได้14 เขตพรรคประชาธิปัตย์ครับ9 เขตอิสระครับซึ่งจริงๆแล้วก็คือกลุ่มรักกรุงเทพของคุณอัศวินนะครับได้ไป3 เขตไทยสร้างไทยครับของคุณหญิงหน่อยได้ไป2 เขตแล้วก็พรรคพลังประชารัฐครับได้ไป2 เขต ลองวิเคราะห์ดูไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นและมันสะท้อนนัยยะอะไรบ้างนะครับผมว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันมีทั้งเชิงนโยบายใช่ไหมครับรักใครชอบใครในเชิงบุคคลแล้วก็ในเชิงขั้วการเมืองก็คือขออนุญาตพูดแบบเข้าใจง่ายๆเนาะทั้งในทั่วโลกเขาก็ใช้กันก็คือเสรีนิยมนะครับกับอนุรักษ์นิยมนะฮะซึ่งถ้าเราไปดูเนี่ย ในแง่ของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนครับว่า คนที่เป็นผู้ว่าราชการคนก่อนนะครับก็คือคุณอัศวินเนี่ยนะครับ ได้คะแนนเนี่ยอยู่ที่อันดับที่5เลยนะฮะอยู่ที่อันดับที่5ผมว่านัยยะนี้ก็บอกได้ครับว่าแสดงว่าคนกรุงเทพมหานคร จำนวนหนึ่งโดยเฉพาะฝั่งขั้วการเมืองที่อยู่ฝั่งขออนุญาตใช้คำว่าอนุรักษ์นิยมแล้วกันเนาะ ก็อาจจะรู้สึกว่าอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเพราะว่าถ้าคุณอัศวินทำได้ดีเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าผลคะแนนของคุณอัศวินก็ควรจะมีมากกว่านี้นะครับแล้วคุณอัศวินก็ออกมาแถลงเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตาแดงๆนิดนึงนะครับเพราะว่าคะแนนเนี่ยผมเชื่อว่าเขาคงคิดว่าน่าจะได้มากกว่านี้แหละนะแต่ก็ได้มาเข้าป้ายที่อันดับที่5ก็สะท้อนครับว่าฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยก็ไม่ได้ มองเห็นนะครับว่าคุณอัศวินเนี่ยทำหน้าที่ได้ตรงตามความต้องการแสดงว่าเขาอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงผมว่าอันนี้ชัดเจนนะครับ ลำดับที่2ถ้าลองเลื่อนใหม่ครับ ถ้าอย่างนั้นฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยไปให้คะแนนในฝั่งไหนนะครับก็เห็นชัดเจนนะครับก็คือฝั่งของคุณสกลทีก็จะเห็นชัดเจนว่าคะแนนมาที่อันดับที่4นะครับก็ถือว่าได้เยอะกว่าคุณอัศวินนะทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาเป็นรองผู้ว่าของคุณอัศวินนะครับ ก็แสดงว่าในมุมของคนที่ฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยเขามองนะครับถ้าใช้วิเคราะห์คือเขาก็คงมองแหละว่า ถ้าคะแนนฝั่งคุณอัศวินเขามองว่าเอ้ยมันอาจจะไม่เข้าตาเขาผลงานไม่เข้าตา ถ้าอย่างนั้นอย่างน้อยอยู่ขั้วการเมืองเดียวกันก็มองเป็นคนรุ่นใหม่ก็ให้โอกาสคุณสกลทีก็มองได้แบบนั้นนะครับก็มีหลายคนวิเคราะห์แบบนั้นนะฮะ ส่วนอีกท่านหนึ่งครับก็คือพี่เอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะครับอันนี้ก็น่าสนใจได้มาที่อันดับที่2นะครับถ้าว่ากันตามตรงเนี่ยก็ต้องบอกว่า พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยเจอมรสุมค่อนข้างมากนะฮะทั้งเคสเป็นเรื่องของ อื้อฉาวเนาะในแง่ของความสัมพันธ์ของคุณปรินนะครับหรือว่าในมุมของพรรคประชาธิปัตย์เองหลังๆคะแนนก็ไม่ค่อยดีนักในการเลือกตั้งปี 2562 การเลือกตั้งทั่วไปเนี่ย เรียกได้ว่ากรุงเทพมหานครนี่สูญพันธุ์เลยก็คือไม่ได้สักเขตเดียวเลยคือถ้าย้อนกลับไปในการเลือกตั้งปี 62 เอาเฉพาะพื้นที่ในกรุงเทพมหานครนะครับตอนนั้นก็มี 30 ที่นั่งเนาะ พรรคพลังประชารัฐได้ไปจำนวน 12 ที่นั่ง พรรคเพื่อไทยนะครับได้ไป 9 ที่นั่งพรรคอนาคตใหม่ได้ไป 9 ที่นั่งพรรคประชาธิปัตย์0นะครับซึ่งก็ ทำให้มันมีความน่าสนใจในการเลือกตั้งปี 62 ว่าเฮ้ยพรรคประชาธิปัตย์ในกรุงเทพมหานครเนี่ยจะเรียกได้ว่าสูญพันธุ์หรือเปล่าเพราะปกติกรุงเทพเนี่ยเป็นถิ่นประชาธิปัตย์เหมือนกันเนาะก่อนหน้าปี 62 เนี่ยเขาได้ไปถึง 23 ที่นั่งนะครับแต่ว่าพอปี 62 ก็ไม่ได้สักที่นั่งเลยถ้าเราดูทางขั้วการเมืองเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าฝั่งอนุรักษ์นิยมเนาะ12 ที่นั่งแต่ฝั่งที่เป็นเสรีนิยมเนี่ย18 ที่นั่งนะครับอันนี้เป็นการคำนวณคร่าวๆให้เห็นภาพว่า ทิศทางของปี 62 พอมันเป็นกรุงเทพมหานครเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ก็คะแนนก็กลับมานะครับก็คือได้โอกาสกลับมาแล้วมันก็อาจจะสะท้อนมุมบางสิ่งบางอย่างนะครับว่ากรุงเทพยังให้โอกาสอยู่อะไรแบบนั้นด้วย แต่ต้องย้ำอีกครั้งว่ามันไม่เหมือนกันบริบทมันต่างกันการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครกับการเลือกตั้งระดับประเทศเนี่ยมันบริบทมันต่างกันเยอะโจทย์มันต่างกันเยอะวิธีคิดของคนที่จะไปหย่อนบัตรในคูหาก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมวิเคราะห์เนี่ยมันเป็นแค่การวิเคราะห์เชิงเบื้องต้นนะต้องเอาปัจจัยอื่นมาวิเคราะห์อีกมากมายนะครับแต่ว่าลองมาเล่าสู่กันฟังให้เห็นภาพแล้วกันส่วนใครจะวิเคราะห์ในปัจจัยอื่นก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับแต่ว่าครั้งนี้ครับก็ถือว่าอยู่อันดับที่2นะครับแม้ว่าคะแนนจะทิ้งห่างจากคุณชัชชาติแต่มันก็บอกนะครับว่า ฝั่งประชาธิปัตย์เนี่ยก็ยังมีแฟนคลับที่เหนียวแน่นอยู่หรือว่ามองอีกมุมนึงคนก็มองเหมือนกันว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคนที่ลงสมัครรับเลือกตั้งในครั้งนี้ก็คือพี่เอสุชัชวีเนี่ย เป็นคนที่ไม่เคยเล่นการเมืองมาก่อนนะครับแล้วก็เป็นคนที่ในเชิงการทำงานเนี่ยถือว่าใช้ได้นะถือว่าใช้ได้นะครับอยู่ในสถาบันการศึกษาชื่อดังแล้วก็มีผลงานที่เห็นชัดเจนนะครับบางคนก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วอาจจะเป็นฝั่งพี่เอด้วยนะครับที่เป็นคนแบกพรรคอยู่ ไม่ใช่พรรคประชาธิปัตย์แบกเพราะหลังๆเนี่ยถ้าเราสังเกตนะครับป้ายหาเสียงเนี่ยก่อนหน้านี้จะมีชุดหนึ่งก็คือเป็นพรรคประชาธิปัตย์ใหญ่มากจะมีโลโก้ใหญ่มากจะมีชื่อใหญ่มากแต่พอในระยะหลังๆเนี่ยเปลี่ยนสีไม่ใช่สีฟ้าด้วยนะครับมีสีอื่นผสมเข้ามาแล้วก็เป็นคุณพี่เอเนี่ยเป็นภาพที่ใหญ่กว่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าพี่เอก็คงจะพอใจในระดับหนึ่งที่คะแนนมาถึงตรงนี้นะครับนั่นคือฝั่งอนุรักษ์นิยมนะครับส่วนฝั่งเสรีนิยมเราไปดูก็คือคุณวิโรจน์นะครับก็จะเห็นได้ว่าคะแนนอยู่อันดับที่3ผมเชื่อว่าคุณวิโรจน์ก็พูดมาตลอดนะครับว่าไอการลงเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ย เขาก็คงอยากจะ เหมือนกับเป็นประกาศจุดยืนเป็นการปักธงนะฮะว่านี่คือพรรคก้าวไกล อันนี้คือคงหวังผลในการเลือกตั้งครั้งหน้าด้วย คงไม่ได้หวังผลแค่ครั้งนี้อย่างเดียวที่จะประสบความสำเร็จอะไรขนาดนั้น เพราะต้องยอมรับว่าคุณชัชชาติเนี่ยก็ชนะมาทุกโพลอยู่แล้วนะฮะแต่อย่างน้อยเนี่ยคะแนนที่ออกมาบอกเนี่ยก็แสดงว่า มีกลุ่มคนจำนวนหนึ่งที่ก็สนับสนุนแนวคิดแบบคนรุ่นใหม่ หรือว่าแนวคิดที่ค่อนข้าง แน่นอนไปในทิศทางเดียวกันกับคุณชัชชาติ เพราะพอล่าสุดก็จับมือออกมาลุยคลองเลยนะฮะแต่ว่า วิธีการพูดวิธีการแสดงออกหรือบุคลิก หรือแม้กระทั่งในบางนโยบายเนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณวิโรจน์เนี่ยมีความดุดันกว่า มีสโลแกนที่ค่อนข้างชัดเจนนะว่าจะใช้คำว่ารื้อถอนนะฮะหรือว่าจะเป็นการทลายไซโล วิธีการออกแบบกรุงเทพมหานครแบบเดิมๆราชการอะไรเงี้ยเขาจะค่อนข้างเป็นคนที่ดุดันมากกว่านะก็จะใช้ สิ่งที่เป็นสโลแกนในลักษณะแบบนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพให้เห็นชัดๆ แล้วก็คุณชัชชาติ สิทธิพันธุ์ก็สังเกตได้ว่า ได้คะแนนทั้งในมุมของคนที่เป็น ฝั่งเสรีนิยมอยู่แล้วด้วยนะครับ รวมทั้งผมเชื่อว่าก็มีคนกลางๆที่บางครั้งในภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า swing voter เนี่ยที่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายใดเป็นพิเศษ คือไม่ได้มีขั้วการเมืองเป็นพิเศษ ไม่เหมือนกับหลายๆคนนะครับที่แบบเขาอาจจะเชื่อในฝักใฝ่การเมืองอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นคนทั่วๆไปนะฮะที่ยังไม่ได้ตัดสินใจก็ลองดูนโยบายลองดูทิศทางของผู้สมัครอะไรต่างๆ แบบนี้ ผมเชื่อว่าด้วยคะแนนที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างสะท้อนนัยยะอะไรบางอย่างนะครับว่าตัวบุคลิกของคุณชัชชาติเองที่1แน่นอนเขาลงในนามอิสระแม้ว่าบางคนจะบอกว่ามันก็อยู่มีความสัมพันธ์กับพรรคเพื่อไทยก็ตามทีก็เรื่องหนึ่งนะฮะแต่อย่างน้อยลงในนามอิสระ แล้วคุณชัชชาติก็พยายามปฏิเสธมาตลอดว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณหรืออะไรต่างๆ แบบนี้ บางคนก็อาจจะมองว่าโอเคลองให้โอกาสดู อีกมุมหนึ่งก็คือบุคลิกของคุณชัชชาติเองนะครับก็เป็นคนที่ประนีประนอม เป็นคนที่ใช้สโลแกนทำงานทำงานทำงาน แล้วก็มาก่อนเพื่อนเลยก็คือหาเสียงมาตั้งแต่ 2-3 ปีก่อนเนาะแล้วก็ประกาศเรื่องของการที่จะเอาจริงเอาจังกับกรุงเทพมหานครนะ Better Bangkok เนี่ยมาก่อนด้วย นักวิเคราะห์ก็เลยวิเคราะห์กันว่าคนที่อาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะอยู่ขั้วการเมืองฝั่งไหน หรือว่าก่อนหน้านี้อาจจะเคยอยู่ฝั่งอนุรักษ์นิยมมาก่อน ก็เลยอาจจะลองให้โอกาสกับคุณชัชชาติดูได้นะครับ อันนี้เป็นการวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับจากนักวิเคราะห์แล้วก็ตัวผมเองที่สังเกต ใครที่อาจจะไม่เห็นด้วยก็ลองวิเคราะห์ควบคู่กันไปก็ได้ แต่อย่างน้อยที่สุดเราก็จะเห็นได้เลยว่า คนกรุงเทพมหานครอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง อันนี้ชัดเจนครับผมว่าอันนี้ชัดเจน คนกรุงเทพมหานครอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง คะแนนก็เลยเทมาที่ฝั่งคุณชัชชาติ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขั้วการเมืองเอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบุคลิกนะครับหรือว่านโยบายวิสัยทัศน์ของคุณชัชชาติ สิทธิพันธุ์เอง ก็เรียกได้ว่าบางทีอาจจะเป็น sweet spot นะหลายคนก็วิเคราะห์มุมนี้ก็ได้ว่า บางคนเนี่ยไม่ชอบความเขาเรียกว่าดุดัน หรือว่ารื้อถอนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับของคุณวิโรจน์ที่จะมากุมทุนผูกขาดอะไร อาจจะรู้สึกว่าอาจจะแรงไปนิดหนึ่งในขณะเดียวกันครับฝั่งคนที่อยู่มองในมุมของอนุรักษ์นิยมเขาคงจะมองว่า ก็อาจจะรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ย มันน่าจะลองสิ่งใหม่ๆได้แล้วทางเลือกใหม่ๆคุณชัชชาติก็เลยเหมือนอยู่ตรงกลางครับเป็น sweet spot อ่ะคือ position ตรงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะลงตัวสำหรับใครหลายๆคนคือไม่ได้ฝั่งไหนเป็นพิเศษนะครับแล้วก็มีความประนีประนอมผมว่าความประนีประนอมเนี่ยก็อาจจะทำให้คนกรุงเทพมองเห็นนะครับว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นเลือกคนที่มันดูกลางๆหน่อยละกันแล้วก็ดูเป็นคนทำงานก็ลองให้โอกาสเขาดูแม้ว่าคุณชัชชาติก็ยังมีตัวสิ่งที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่ต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับก็คือหลายคนบอกว่าคุณชัชชาติเนี่ยยังไม่เคยทำงานอะไรที่มันดูสำเร็จเลยอะไรแบบนั้นก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้มาเช่นเดียวกันตอนที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยผลงานที่จับต้องได้เนี่ยเราก็อาจจะยังไม่เห็นชัดเจนนักนะครับอันนี้บางคนก็อาจจะพูดวิพากษ์วิจารณ์ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันแต่อย่างน้อยที่สุดตรงนี้ก็เหมือนเป็น positioning ที่ทำให้ใครหลายคนเนี่ยสบายใจที่จะเลือกตรงนี้นะครับอันนี้จากการวิเคราะห์นะของผมแล้วก็ดูนักวิเคราะห์หลายๆท่านนะครับอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือสกครับสกอย่างที่ผมบอกครับถ้าเราดูทางฝั่งขั้วการเมืองนะฮะเราจะเห็นได้ชัดเจนครับว่าพรรคเพื่อไทยรวมกับพรรคก้าวไกลเป็น34เขตนะฮะ34เขตถ้ารวมกับพรรคไทยสร้างไทยด้วยก็คือคุณหญิงหน่อยเนี่ยแหละฮะซึ่งก็ยังมี ฝั่งที่เป็นเรียกว่าพรรคเพื่อไทยเป็นเงาอยู่เนี่ยนะฮะรวมกันเนี่ยก็คือ36เขตนะ36เขตก็คือเกินครึ่งหนึ่งนะฮะเกินกึ่งหนึ่งไป ก็ทำให้ภาพค่อนข้างที่จะแตกต่างนะแตกต่างจากภาพการเลือกตั้งในปี 62 ที่สูสีกันค่อนข้างมากระหว่างอนุรักษ์นิยมกับเสรีนิยม ทำให้หลายคนเนี่ยก็เลยวิเคราะห์ต่อนะครับว่าเอ๊ะมันเป็นการสะท้อนหรือเปล่านะครับว่าตอนนี้คนกรุงเทพมหานคร กำลังอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง แล้วผลการเลือกตั้งในครั้งนี้มันจะบอกอะไรได้ไหม ในทิศทางแห่งอนาคตที่จะเกิดการเลือกตั้งใหญ่ในภายหน้า ทั้งในแง่ของสกและทั้งในแง่ของผู้ว่าราชการกรุงเทพนี่คือ part แรกที่อยากจะชวนคุยกันลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะฮะ ส่วน part ที่2ครับที่ผมคิดว่าอันนี้น่าสนใจแล้วก็ผมรู้สึกว่าถ้าดูใน feed โซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยคนจะค่อนข้างมองเห็นการเปลี่ยนแปลงนะมองเห็นจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น อย่างที่หนึ่งก็คือเราไม่ได้เลือกตั้งมานานด้วยเนาะในรอบ9ปีแต่ว่าสิ่งที่ผมสนใจมากกว่านั้นก็คือมันมีมิติใหม่ๆที่เกิดขึ้นที่เราอาจจะไม่ได้เห็นมันมานานนะฮะโดยภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับของการหาเสียงในครั้งนี้อย่างที่ผมบอกครับก่อนหน้านี้เวลาเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยแบ่งขั้วชัดเจนนะก็คือประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยหรือว่า ไทยรักไทยอะไรแบบนั้นนะฮะแต่ครั้งนี้เนี่ยมันก็มีขั้วการเมืองแบบนั้นแหละ แต่อย่างน้อยเนี่ยมันเป็นการเลือกตั้งการหาเสียงที่ไม่ได้ใช้ความเกลียดชังนำ แต่เป็นความคิดสร้างสรรค์ นโยบายใครดีรักใครชอบใครก็เลือกไปตรงนั้น หรือการดีเบตซึ่งตอนนี้ในมุมสื่อเนี่ยดีเบตมันเยอะจริงๆนะฮะซึ่งสำหรับผมเนี่ยเป็นเรื่องดีนะครับคือแต่ละคนก็ได้แสดงวิสัยทัศน์ของตัวเองเนี่ย ทางผู้สมัครผู้ว่าแต่ละคนเนี่ยก็มาดีเบตกันด้วยวิสัยทัศน์ของตัวเองนโยบายของตัวเองมีกระทบกระทั่งกันบ้างมีเถียงกันบ้างก็เป็นเรื่องปกติแต่พอท้ายเกมก็จับมือกันได้มีน้ำอกน้ำใจซึ่งกันและกันเราเห็นบรรยากาศแบบนี้ในทุกๆเวทีดีเบตนะครับ The Standard เองก็บอกถามนะครับว่าถ้าไม่ได้เลือกตัวเองอยากเลือกใครก็มีการชื่นชม ฝั่งที่เป็นคู่แข่งซึ่งกันและกันหรือว่าเวทีที่เราเห็น ของคุณวูดดี้นะครับที่กินข้าวกันเนี่ยเราก็จะเห็นความเป็นมนุษย์นั่งกินข้าวกันได้แล้วก็พูดคุยกันได้แบบเหมือนมนุษย์คุยกับมนุษย์นะฮะ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยมองว่าหลายคนเนี่ยก็เลยรู้สึกถึงบรรยากาศของความเป็นประชาธิปไตยที่เราพูดคุยกันด้วยความคิดสร้างสรรค์พูดคุยกันด้วยแนวทางไม่ได้มีเรื่องของการเมืองแห่งความเกลียดชังไม่เลือกเราเขามาแน่อะไรแบบนั้นก็ลดลงจริงๆนะครับแต่ว่าผมจะลองสรุปให้เห็นสัก4มุมละกันที่ผมรู้สึกว่า คุณชัชชาติเองเนี่ยนะฮะได้สร้างมิติใหม่ๆย้ำอีกครั้งผมไม่ได้บอกว่ามิตินี้เป็นเรื่องดีหรือไม่ดีผมไม่ได้บอกว่าเขาทำได้สำเร็จหรือไม่สำเร็จแต่ผลลัพธ์ที่ออกมามันคือปรากฏการณ์ที่ ไม่เหมือนเดิมเอางี้แล้วกันคือมันเปลี่ยนแปลงอ่ะมันไม่เหมือนเดิม1ฮะเอาแค่ป้ายหาเสียงครับ มันเป็นป้ายหาเสียงแบบใหม่นะครับความกว้างความยาวของมันผมเชื่อว่าหลังจากนี้ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปใครที่ทำป้ายนะครับหาเสียงขนาดใหญ่ อาจจะไม่ได้แล้วนะครับถูกไหมครับเพราะนี่เป็นครั้งแรกจริงๆที่ป้ายขนาดเล็กลงแค่คนเดินทางเท้าหรือในแง่ของตัววัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็อันนี้ต้องยอมรับว่าเก๋นะฮะออกแบบให้สามารถนำมาพับแล้วขึ้นรูปเป็นกระเป๋าสะพายได้แบบนี้เป็นต้นถือว่าเป็นความละเอียดอ่อนเป็นความครีเอทีฟที่ซ่อนอยู่ผมเชื่อว่าป้ายหาเสียงหลังจากนี้ต้องมีมิติลักษณะแบบนี้คือคิดเพิ่มมากขึ้นไม่ใช่ว่าตั้งเฉยๆใหญ่ๆแล้วคนเดินทางเท้าเนี่ยก็ต้องหลบเอาอะไรแบบนี้อันนี้ต้องยอมรับว่ามันสร้าง มิติใหม่จริงๆอันที่2ครับการหาเสียงแบบที่ไม่ได้โจมตีคู่แข่งนะฮะผมคิดว่าอันนี้จริงๆภาพรวมก็เป็นลักษณะแบบนั้นนะเราจะเห็นว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ใช้ความเกลียดชังนำนะฮะแต่ว่าเราก็จะสังเกตว่าคุณชัชชาติเองเนี่ยก็มีวิธีการในการ ดีเบตวิธีการหาเสียงที่ค่อนข้างแตกต่างนะฮะคือจะเป็นคนประนีประนอมมากนะครับชัดเจนที่สุดอย่างในเวทีดีเบตของ The Standard เองเนี่ยก็จะเห็นว่าคุณวิโรจน์ก็จะมีแนวทางของเขาเนาะมีวิธีการพูดในลักษณะแบบเขาเรียกว่านักโต้วาทีมืออาชีพเลยนะครับมีการข่มขวัญคู่แข่งอะไรแบบนั้นซึ่งก็คงจะได้ใจกลุ่มคน บางกลุ่มด้วยเช่นเดียวกันแต่คุณชัชชาติเนี่ยเลือกที่จะไม่ใช้วิธีนั้นนะครับก็คือพูดแบบ ผมเคยได้คุยกับคุณชัชชาติเนี่ยคุณชัชชาติก็บอกว่าเขาทำแบบนั้นไม่เป็นเอางี้ละกันเขาไม่ถนัดในการพูดลักษณะแบบนั้นเขาก็จะพูดแบบนิ่งๆเน้นนโยบายเน้นวิสัยทัศน์อะไรของเขาไปนะฮะ เสื้อยืดของเขาก็เขียนว่าทำงานทำงานทำงานอะไรลักษณะแบบนั้นเพราะฉะนั้นไอการที่หาเสียงแบบไม่โจมตีคู่แข่งเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็เลยเป็นบรรยากาศโดยรวมๆทั้งหมดผมว่าเราก็ไม่ได้เห็นมุมแบบนี้มานานพอสมควรโดยเฉพาะที่เรามีกับดักแห่งความเกลียดชังเกิดขึ้นในประเทศไทยมาตลอด 10-20 ปีที่ผ่านมานะครับ มิติที่3ครับที่น่าสนใจนะฮะผมเชื่อว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องค่อนข้างใหม่พอสมควรคือช่วงปกติแล้ววันท้ายๆของวันหาเสียงเนี่ยนะครับก่อนที่จะกกต.จะประกาศว่าไม่ให้หาเสียงแล้วเนี่ย1วันก่อนวันเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ เขาจะปราศัยใหญ่กันในปี62ก็เป็นอย่างนั้นทุกคนก็ปราศัยใหญ่กันโอ้โหมีคนเข้ามาชูไม้ชูมือนะครับแต่ว่าคุณชัชชาติเลือกวิธีที่ค่อนข้างต่างออกไปก็คือใช้วิธีแบบดาวกระจาย ซึ่งอันนี้ต้องยอมรับนักข่าวผมเองก็บอกว่าไม่ค่อยเห็นมันแปลกนะฮะดาวกระจายไป4พื้นที่ข่าวสารสีลมสยามอะไรแบบนั้นนะฮะซึ่งคุณชัชชาติเนี่ยใช้คำพูดบอกว่าแทนที่จะให้ประชาชนเดินเข้ามาหาถ้าเป็นการปราศัยแต่ว่าเขาขอเดินเข้าไปหาประชาชนอันนี้ถ้าตีความแบบง่ายๆเลยมันก็คือ empathy ครับ คือเป็นผู้นำที่มีความ empathy โน้มตัวเข้าหาประชาชนมีความ humble นะครับคือไม่ได้มองว่าตัวเองสำคัญอะไรอย่างที่มีนักข่าวไปสัมภาษณ์ใช่ไหมครับว่าถ้าไม่ชนะเลือกตั้งครั้งนี้เขาจะทำยังไงเขาบอกว่าก็คงจะ วางมือทางการเมืองนะฮะนักข่าวเลยถามว่าไม่เสียดายเหรอทุ่มเทมาตั้งหลายปีเขาก็บอกว่าอย่าไปคิดว่าโลกขาดเราไม่ได้นะเราไม่ได้สำคัญขนาดนั้นอะไรแบบนี้มันก็เป็น มุมมองที่บางคนอาจจะมองแบบนี้ก็ได้ว่าการพูดลักษณะแบบนี้เนี่ยเหมือนยอมแพ้เหมือนอ่อนแอดูไม่แข็งแรงเลยอะไรแบบนี้ก็มองได้นะฮะแต่มองอีกมุมนึงก็ต้องบอกว่าเป็นบุคลิกที่สะท้อนความเป็นผู้นำในมิติที่เราไม่ค่อยเห็นผมใช้คำนี้แล้วกันเราไม่ค่อยเห็นในผู้นำในอดีตที่จะต้องใช้ความแข็งกร้าวผมว่านี่ก็เป็นมิติใหม่นะที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วกันนะครับและข้อที่4ครับคือการคิดโดยใช้ประชาชนเป็น ศูนย์กลาง อันนี้มันสะท้อนออกมาในวันที่เขาได้รับชัยชนะซึ่งคุณชัชชาติบอกเขาไม่ได้รับชัยชนะด้วยนะ วันที่ประมาณ 2-3 ทุ่มเนี่ยนะฮะในคืนวันที่22พฤษภาคมเนี่ยทีมข่าวของผมเนี่ยก็รายงานสดอยู่ปรากฏคุณชัชชาติเนี่ยยืนอยู่บนเวทีร่วม40นาทีแต่ไม่ได้พูดอยู่คนเดียวไม่ได้ปราศัย แถลงสั้นๆประมาณ 5-10 นาทีโดยที่ไม่ได้บอกว่าตัวเองชนะด้วยนะฮะ แล้วก็เป็นการตอบคำถามประชาชนเอาพูดกันตามตรงเนี่ยนักข่าวหรือว่าทีมงานพวกผมเนี่ยก็แบบโอ้ยอาจารย์ไม่ไหวแล้วเหนื่อยอยากจะพักนะฮะเพราะปกติเนี่ยอย่างคุณอัศวินเองนะครับพี่เอเองเนี่ยหรือคุณวิโรจน์ก็พูดไม่นานประมาณ 5-10 นาทีเองก็จบแล้วแต่ว่าอันนี้มันโอ้โหมันยาวจังเลยอะ40 นาทีเนี่ยคือพยายามตอบคำถามของประชาชนซึ่งผมคิดว่านี่มันเป็นแนวคิดที่จะเรียกได้ว่าคล้ายๆ customer centric แต่เป็น citizen centric ก็ได้ในวันนั้นนะผมไม่รู้วันอื่นเป็นยังไงนะแต่วันนั้นเนี่ยมันบอกอะไรหลายๆอย่างนะครับ แต่ก่อนเนี่ยคนที่เป็นมีอำนาจเนี่ยก็จะใช้อำนาจยืนอยู่บนเวทีสูงส่งอันนี้วิธีคิดก็ค่อนข้างกลับด้านนิดนึงโดยเฉพาะคำพูดที่คุณชัชชาติเนี่ยพูดบนเวทีแล้วก็โพสต์ในโซเชียลมีเดียของเขานะครับบอกว่า ไม่ใช่ชัยชนะ แต่เป็นคำสั่งของประชาชน
เราไม่ได้รู้สึกแบบ เหมือนไม่ใช่ชัยชนะนะ ผมว่าอันนี้ไม่ใช่ชนะมันเป็นเหมือนกับเป็นคำสั่งของประชาชน ที่เราต้องปฏิบัติตาม
เดินต่อไปด้วยกัน อันนี้ก็เป็นประโยคที่ผมว่าน่าสนใจนะคือเขามองว่าเขาเนี่ย ได้รับคำสั่งแล้วจากประชาชนเขาไม่ได้เป็นคนที่ชนะ ประชาชนเป็นคนสั่งเขาแล้วก็เป็นวิธีคิดที่กลับด้านเหมือนกัน ถ้าเป็นตามตำราผู้นำสมัยใหม่เนี่ยผมก็ต้องบอกว่า เป็นตำราของผู้นำในยุคใหม่จริงๆนะฮะก็คือ empathetic leadership หรือว่าในแง่ของคนที่ใช้ humility ในการนำนะครับแล้วก็ คุณชัชชาติก็ยังพูดนะว่าไม่ว่าคุณจะเลือกใครแต่ผมจะเป็นผู้ว่าของทุกคนแล้วก็ พูดในมุมที่ว่าไม่อยากให้ใช้การเมืองแห่งความเกลียดชังนะครับเหมือนในอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ยังพูดถึงข้าราชการด้วยนะฮะบอกว่าข้าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยให้ไปอ่านนโยบายนะ200 กว่านโยบายในเว็บไซต์ได้เลยก็เหมือนเป็นลักษณะแบบว่าหลังจากนี้ข้าราชการต้องทำงานเพื่อประชาชนนะครับเขาก็จะพูดว่าเราเนี่ยไม่ควรหันหน้าให้กับผู้ว่านะแต่ควรหันหน้าให้กับประชาชนนี่คือสิ่งที่เขาพูดอยู่เสมอๆนะครับก็ผมว่ามันก็เป็นแนวคิดที่ค่อนข้าง ใหม่นะแล้วก็ค่อนข้างน่าสนใจมากนะครับอีกมุมนึงที่ผมเชื่อว่าบรรยากาศโดยรวมทำให้หลายคนเนี่ยรู้สึกนะครับว่ามันดูเป็นจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเนี่ยผมว่าโดยเฉพาะทั้งสองท่านขออนุญาตเอ่ยนะครับแล้วก็ขออนุญาตชื่นชมด้วยนะครับในสปิริต ก็คือคุณอัศวินขวัญเมืองแล้วก็คุณเอสุชัชวีนะครับคุณอัศวินเนี่ยมาแถลงเนี่ยสังเกตก็คือตาก็จะแดงๆนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าก็แสดงความเป็นลูกผู้ชายนะในการยอมรับความพ่ายแพ้แล้วก็บอกว่าประชาชนเขาไว้ใจคุณชัชชาติแล้วก็ขอให้ไว้ใจคุณชัชชาติทำงานต่อไปนะครับมีอะไรเขาก็ยินดีที่จะช่วยคุณชัชชาติเองก็บอกว่าก็จะต่อยอดคลองเนาะที่คุณอัศวินทำไว้ค่อนข้างดีแล้วก็ยินดีที่จะทำงานต่อกันไปนะครับผมว่ามันก็เป็นการแถลงที่เหมือนกับแสดงความเป็นลูกผู้ชายแสดงยอมรับในความพ่ายแพ้นะครับเช่นเดียวกับพี่เอก็มีโค้ดออกมาเลยนะว่ายินดีจะทำงานร่วมกันต่อแล้วก็สกที่มีอยู่พรรคประชาธิปัตย์ก็ยินดีมากที่จะทำงานคุณวิโรจน์ก็ไม่ต้องพูดถึงเนาะเพราะว่าเขาก็ดูที่จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับทีมกึ่งๆทีมเดียวกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าพอผลการเลือกตั้งออกมาเนี่ยก็จับมือกันไปลงคลองลาดพร้าวทันทีนะครับก็เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยมันเหมือนกับเรียกได้ว่าทุกคนสู้กันในเกมแต่พอผลการเลือกตั้งจบเนี่ยก็ มาแสดงความยินดีซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็เอาประชาชนเป็นที่ตั้งแล้วก็พร้อมที่จะทำงานต่อในทันทีนะครับนี่ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดเนาะที่ผมลองวิเคราะห์ให้ทุกท่านรับฟังรับทราบกันดูนะครับผมคิดว่าโจทย์หลังจากนี้นะครับเชื่อว่าคุณชัชชาติงานหนักแน่นอนครับงานใหญ่แน่นอนแล้วก็ต้องพิสูจน์ตัวเองเยอะมากจริงๆเพราะอย่าลืมว่าแม้ว่าประชาชนจะเทคะแนนเสียงให้มากกว่า 51% เนี่ยนะฮะ แต่อีกเกือบๆ 50% ก็ไม่ได้เทคะแนนเสียงให้คุณชัชชาตินะ เพราะฉะนั้นยังมีอีกหลายบทเรียนยังมีอีกหลายโจทย์ที่คุณชัชชาติต้องทำให้ได้แล้วเขาสัญญาไว้เยอะมากเลยนะฮะคำสัญญาเต็มไปหมดเลยนะ200นโยบายเนี่ยทำได้จริงหรือเปล่าถ้าทำไม่ได้จริงอันนี้ต้องบอกว่าต้องโดนตรวจสอบอย่างใกล้ชิดในนามสื่อเองก็คงต้องทำหน้าที่นี้นะครับในการตรวจสอบคุณชัชชาติอย่างใกล้ชิดแต่อย่างน้อยที่สุดผมเชื่อว่า ไม่รู้เหมือนกันว่ากรุงเทพจะเปลี่ยนไปได้มากน้อยแค่ไหนผมไม่รู้ว่าคุณชัชชาติจะทำสำเร็จหรือเปล่าหรืออาจจะโดนขวากหนามที่ทำให้เป็นอุปสรรคแล้วทำไม่ได้จริงๆแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งใน4ปีถัดไปก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยผมเชื่อว่าในวันนี้เนี่ยหลายคนสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลง ครั้งใหม่ ในการเมืองเรียกว่าภาพเล็กละกันก็คือท้องถิ่นกรุงเทพมหานครแล้ว ผมเชื่อว่าในปีหน้าๆนะครับที่จะมีการเลือกตั้งใหญ่เนี่ยก็คงจะเห็นทิศทางหรือความเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจต่อไป ก็คงต้องจับตากันต่อไปแต่วันนี้ครับจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วสวัสดีครับ